สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่นำชื่อเสียงด้านกีฬาของประเทศไทย ไปสู่เวทีโลกตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองครับ นั่นคือพระองค์เจ้าพีรพงศ์ภาณุเดชหรือที่โลกรู้จักในนามเจ้าชายพีระครับ พระองค์คือเจ้าชายแห่งราชวงศ์จักรี ผู้เปลี่ยนสนามแข่งรถยุโรปให้เป็นที่รู้จักของธงไตรรงค์และเป็นนักแข่งรถระดับโลกเพียงคนเดียวจากเอเชีย ที่เคยสร้างตำนานความเร็วในช่วงยุคทองของกีฬามอเตอร์สปอร์ต ชีวิตของพระองค์เจ้าระพีนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความหรูหรา และความกล้าหาญในการท้าทายความเร็ว เราจะมาวิเคราะห์เส้นทางชีวิตของพระองค์ ตั้งแต่การเป็นเชื้อพระวงศ์ การศึกษาในอังกฤษ จนถึงการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการแข่งรถสูตรหนึ่ง และสร้างมรดกที่สำคัญให้กับวงการกีฬาไทยครับ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงศ์ภาณุเดช ประสูติเมื่อปีพ.ศ. 2457 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวังวรเดช ซึ่งเป็นพระอนุชาของรัชกาลที่ 5 ครับ ในวัยเยาว์พระองค์เจ้าพีระทรงถูกส่งไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษ โดยทรงศึกษาในวิชาการทหารเรือ ซึ่งที่นั่นเองที่ท่านได้ค้นพบความหลงใหลในความเร็วและกีฬามอเตอร์สปอร์ต พระองค์เจ้าพีระทรงได้รับการดูแลและอุปถัมภ์จากพระเชษฐาคือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนทางการเงิน และเป็นผู้จัดการทีมแข่งรถของพระองค์เจ้าพีระด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของพระอนุชา การแข่งขันรถยนต์ในยุคนั้นเป็นกีฬาสุดหรูหราที่จำกัดอยู่แค่คนรวยและชาวตะวันตก แต่พระองค์เจ้าพีระได้เข้ามาท้าทายเวทีนี้อย่างเต็มภาคภูมิ พระองค์เจ้าพีระและพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ได้ร่วมกันก่อตั้งทีมแข่งรถส่วนตัวที่ชื่อว่า White Mouse Racing โดยมีรถแข่งสีฟ้าสดใสเป็นสัญลักษณ์ของทีม พระองค์เจ้าพีระเริ่มต้นการแข่งรถสูตรเล็กก่อนสงครามโลกครั้งที่สองและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ท่านเป็นที่รู้จักในนาม Prince B และได้รับความนิยมอย่างสูงจากลีลาการขับที่ดุดันและมีสไตล์ ท่านสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันรายการสำคัญหลายรายการเช่น พระกองปรี พศ 2489 และ Campbell Trophy พศ 2481 ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น การแข่งขันของพระองค์เจ้าพีระทำให้ธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดอย่างสง่างามบนโพเดียมแข่งรถของยุโรป หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุคของการแข่งรถสูตรหนึ่งหรือฟอร์มูล่าวันก็ได้เริ่มต้นขึ้น พระองค์เจ้าพีระถือเป็นหนึ่งในนักแข่งยุคบุกเบิกของฟอร์มูล่าวันเลยทีเดียว เมื่อฟอร์มูล่าวันก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1950 พระองค์เจ้าพีระทรงเข้าร่วมการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้รถแข่งจากค่ายสำคัญอย่างมาเซราติและกอร์ดินี แม้ว่าในยุค F1 พระองค์จะไม่ได้คว้าชัยชนะในระดับสูงมากนัก แต่การที่ท่านได้เข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในเวทีระดับโลกนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถ ความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณของนักกีฬาที่ไม่ย่อท้อ นอกจากการแข่งรถแล้ว พระองค์เจ้าพีระยังทรงเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในประเภทเรือใบอีกถึง 4 ครั้ง แสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะทางด้านกีฬาที่หลากหลายของพระองค์ พระองค์เจ้าพีรพงศ์ภาณุเดชคือบุคคลสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในเวทีโลกได้อย่างชัดเจน ในยุคที่สยามยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก เรื่องราวของท่านสอนให้เราเห็นว่า ความหลงใหล ความมุ่งมั่น และการฝึกฝนอย่างไม่หยุดหย่อน สามารถนำพาเราไปสู่จุดสูงสุดในโลกที่เราเลือกได้ แม้ว่าเราจะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง หรือต้องต่อสู้กับข้อจำกัดทางสังคมใดก็ตาม ท่านคือวีรบุรุษความเร็ว ผู้มอบความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยในเวทีโลกอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ จากชีวิตของเจ้าชายนักแข่งรถพระองค์นี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ